อร่อยเป็นผักธรรมชาติ
ทุกๆวันหลังเลิกงาน พันตำรวจโทชูเกียรติชูจันทร์สารวัตรอำนวยการงานวิจัยตำรวจภูธรจังหวัดระยองจะเดินทางมาจากสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองมาอย่างบ้านสวนเนื้อที่8ไร่ในตำบลปากขั้นอำเภอเมืองระยองเพื่อทำสวนเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดและไก่อย่างมีความสุขโดยพันตำรวจโทชูเกียรติกล่าวว่ารับราชการตำรวจมานานมีเงินเดือนไม่มากจึงคิดหาอาชีพเสริมที่มั่นคงสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ตลอดชีวิตจึงได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติในที่ดินของตนเองที่มีอยู่เดิมโดยใช้ช่วงเวลาว่างหลังเลิกงานและวันเสาร์อาทิตย์ทำสวนปลูกผักปลอดสารพิษเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งและปลูกพืชหลายชนิดเช่นกล้วยขนุนไผ่หวานมะเขือขึ้นช่ายมะละกอมะพร้าวโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแต่ใช้การปลูกตะไคร้รอบสวนกันแมลงแทนส่วนปุ๋ยใช้มูลสัตว์ที่เลี้ยงไว้จึงไม่ต้องพึ่งสารเคมีทำให้ปลอดภัยและยังลดต้นทุนได้มาก
เกิดความคิดว่าอยากอยู่ธรรมชาตินะครับ ก็อย่างน้อยก็ เป็นวิถีไทยครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำให้อารมณ์จิตใจเราก็ ดีครับจิตใจดีครับ แล้ว ก็มีเลี้ยงโดยธรรมชาติทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีหมูป่ามีเป็ดเทศนะครับนี่ขยายพันธุ์โดยธรรมชาติไม่ต้องซื้อ
สำหรับเป็ดที่เลี้ยงไว้ถ้าออกไข่จำนวนมากก็จะนำไปขายส่วนผักที่เหลือจากการบริโภคบางครั้งนำไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านและทำมานานกว่า2ปีแล้วล่าสุดโรงเรียนหลายแห่งในพื้นที่ติดต่อขอนำนักเรียนเข้ามาศึกษาดูการทำสวนเลี้ยงสัตว์และขอให้เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องการเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีแก่นักเรียนโดยพันตำรวจโทชูเกียรติก็ยินดีและพร้อมที่จะนำเอาประสบการณ์ของตนมาให้ความรู้กับเด็กๆอย่างเต็มที่
เป็นวิทยาทานครับ ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กรุ่นใหม่ครับ ให้เด็กไทยดีกว่าไปเล่นเกมเที่ยวเตะพอหันหน้ามาปลูกผักครับออกกำลังกายโดยการดายหญ้า ครับ มันเป็นสิ่งที่ ทุกอย่าง บรรพบุรุษเราให้แนวทางแล้วครับครับ ผมครับ
พันตำรวจโทชูเกียรติยังย้ำว่าการทำเกษตรแบบพอเพียงทำแล้วมีความสุขและอยากให้คนไทยทุกคนหันมาลองทำโดยสิ่งใดที่ไม่รู้ก็ค้นคว้าอ่านเอาจากหนังสือหรือจากอินเทอร์เน็ตแล้วนำมาปฏิบัติและเมื่อทำสำเร็จก็จะภูมิใจที่ได้ทำและยังได้อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับตนเองด้วย ทีมข่าวจริงสปริงนิวรายงาน